แม่บอกว่า กูจะภูมิใจมากถ้าลูกกูทำเพื่อประเทศไทย เล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ครับว่าผมออกแยกจากครอบครัวมาตั้งแต่อายุ 19 เพื่อที่จะมาเดินทางสายนี้โดยตรง อายุ 19 เราอยู่คนเดียวโดยที่ต้องห่างจากพ่อจากแม่ เพื่อที่จะไม่ให้พวกท่านเดือดร้อนและก็ปลอดภัยในชีวิต ถามว่าทำไมต้องทุ่มเทขนาดนั้นก็เพราะรัฐบาลระยำมาทำให้ประเทศเป็นแบบนี้ไง บอกเลยว่าทุกวันนี้ไม่กลัวตาย เพราะถ้าผมตายผมจะเจอเพื่อนในนรกอีกเพียบเลยทุกคนครับ ผมคิดว่าวันนี้เราคงจะได้นอนเสวยสุขกับประชาธิปไตย ที่ตั้งอยู่ณบนพานอันสง่า แต่คนที่มันไม่สง่ามันอยู่ทำเนียบรัฐบาล มันเป็นพวกหน้าด้านครับ ด่าเท่าไหร่ก็ไม่ฟังด่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บไม่รู้หน้ามันทำด้วยอะไรนะครับ คนระยองปลาใสอยู่ครับแต่คนระยำมานั่งดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้านครับ มันนั่งดูเราอยู่นั่นแหละว่าเราจะด่าอะไรมัน <laughs> ก็อย่างนี้นะครับทุกท่านครับที่อยู่ในวงรอบนอกช่วยกันดูนะครับความปลอดภัยของพวกเราทุกคนผมค่อนข้างที่จะเป็นห่วงทุกๆคนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีมือที่สามหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าทุกๆคนรักกันเลยมารวมกันในวันนี้คงปลอดภัยกันทุกคนครับผม สุดท้ายก่อนที่จะลง นะครับ ตั้งแต่ระยะเวลา6 ปีที่ผ่านมา เราเจอพวกคนแก่บริหารประเทศแบบย่ำแย่ ถ้าวันนี้ประยุทธ์บอกว่า เยาวชนคืออนาคตข องชาติ มึงก็ลาออกจากการเป็นนายกแล้วฟังเสียงเยาวชน ถ้าวันนี้มึงบอกว่าเยาวชนเป็นกลไกสำคัญของประเทศมึงก็ต้องลาออกจากการเป็นนายก ออก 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 โอเคครับ พยันครับกันตาย ขอบคุณพี่มากครับ แต่จะบอกครับว่าตำรวจ4 คนที่ระยองมันยังจับผมไม่ได้เลย พลาดไว้ก่อนเดี๋ยวตาย ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยตายยาก ไม่หนีไปไหนด้วยนะครับบ้านเลขที่พวกมันมีตามไปได้จ้า กูจะไปสวัสดีพวกมึงอย่างงามๆเลย ว่ากูอยู่บ้านนะ เพราะกูหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ พวกเราหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่รัฐบาลระยำเอาเชื้อเข้าชาติครับพี่น้องครับ พี่ตำรวจข้างหลังตบมือเบาๆ สงสัยจะชอบ ผมเจอหลายๆคนนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกกันว่าใน Facebook ผมมี IO เยอะมากทุกคน ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าในเมื่อเรามาเรียกร้องประชาธิปไตยเราไม่ต้องไปสนใจ IO ครับเพราะว่าพวกนี้ไอ้พวกตอแหลครับ มาชอบเอาข้อมูลโน่นนี่นั่นมา discredit เราครับแต่ผมมาหรอ no สน no care จ้า ไม่ต้องไปสนใจมันครับไอ้พวกที่ยังตาไม่สว่างมันต้องเข้าไปอยู่ใน Royal Market ใช่ไหม พวกมันจะได้ตาสว่างสักที ผมพยายามที่จะไม่สนใจพวกมันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมสนใจมากที่สุดคือประชาธิปไตยเอามาคืนพี่น้องชาวไทย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ที่ทุกคนมาผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรามีอุดมการณ์เดียวกันและพวกเราจะยืนหยัดสู้กับอำนาจเผด็จการจนกว่าพวกมันจะตายไปเลย ถ้าวันนี้เราไม่สู้ เราก็อดตายเพราะฉะนั้นเราต้องสู้ตาย ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ